If everyone is not special, maybe you can be what you want to be. それぞれの答えにつ
แครอทงั้นเหรอ มันคืออะไรอ่ะ เรามียาวิเศษและลูกท้อแห่งความเป็นอมตะในสวรรค์ แต่ยังไม่เคยได้ยินชื่อแครอทเลย เสร็จตูละงานนี้ อ้าวแครอทอร่อยเหาะมากเลยแล้วอูมามิพอๆกับลูกท้ออมตะเลยนั่นแหละ เธอน่ะจะต้องชอบมากแน่ๆ จริงเหรอ มีของแบบนั้นด้วยงั้นเหรอเนี่ย ฮ่าจะเอายังไงล่ะ สแกนส่งมาเลย นี่เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้เจ้าหมา เรามีเรื่องที่จะต้องคุยกันนะ อะไรกันวะ มานี่ เอาแครอทมา ห้องห้องห้องมึงเอาของกูคืนมานะไอสัตว์เอ้ย ฮ่าโอเค สแกนส่งไปแล้วละกำลังส่ง โอเคละ ได้รับแล้ว นี่น่ะเหรอแครอทขอบใจมากเลยนะ จะไม่ลืมนายเลย ฮ่าฮ่าด้วยความยินดี เอ๊ะ มีใครกำลังไล่นายอยู่นั้นเหรอ เปล่าๆ ฉันก็แค่กำลังออกกำลังกายอยู่นะฉันต้องไปแล้วละ เฮ้ย ฉันนี่เลวเลวจริงๆเลยนะเนี่ยโกหก กระต่ายน้อยได้ลงคอ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ในที่สุดกูเองก็สละไอ้หมาเหี้ยนั่นหลุดสักที ไหนขอดูยาหน่อยสิ ยาบ่มเพาะพลังรากฐาน ผลิตโดยผู้ช่วยของตาเฒ่าไทยจ้างเด็กดอกทองคุณภาพย่ำแย่ หากคนธรรมดากินเข้าไปแล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้นในระยะเวลาอันสั้นๆ เฮ้อก็เป็นยาที่ดีใช้ได้เลยนะเนี่ย แต่ว่า กินแล้วไม่ตายใช่หรือเปล่าเนี่ย ไหนขอดูหน่อยก็แล้วกันนะ สกัดออกมาเลย โอ้ เม็ดเล็กพอดีคำเลย อะไรเนี่ย ฉันขอกลับคำพูด มันใหญ่มากเกินไป โอ้โห แถมกลิ่นเองก็เหม็นอีกด้วย อุ้ย ไอลีโอ เชี่ยแล้วไง งานมาแล้ว แกคือไอลีโอหลินสินะ บังอาจมาหลอกฉันได้นะเนี่ย มึงเจอกูแน่ คงหนีได้อีกไม่นานแล้วสินะ แอบอยู่หลังต้นไม้ ไม่มีใครเห็น เฮ้ย มึงอะไม่ต้องมาเล่นซ่อนแอบเลยนะ กูเห็นมึงแล้วล่ะ เมื่อก่อนอะกูแค่เมา แกเองก็โชคดีหนีรอดไปได้ แต่รอบนี้น่ะ มึงอย่าหวังเลย มาให้กูเชื่อซะดีๆ ฮ่าแฟนของไอลีสน่ะมันส่งรูปมาให้ฉันดูแล้วล่ะ ไม่งั้นฉันคงไม่โง่เป็นควายอีกครั้งหรอก มานี่ซะดี ฮะไอลีโอน่ะมันเองก็ ใช้ลูกไม้อะไรแน่นอนในการแข่งร้องเพลงนะแถมยังบังคับให้เรานั้นเห่าเหมือนหมาอีกชั่วซะจริงๆเลยเฮ้ยไอลีโอ มึงคุกเข่าเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วก็คลานสี่ขามาร้องห้องใส่หน้าของฉันเร็วๆอีกทีหน้านี่อีกแล้วกันเหรอเนี่ยมึงนี่นะเดี๋ยวกูเจอกูแน่กูกินก็กินวะไหนขอดูหน่อยสิไอ้เหี้ยเอ้ยรสชาติแย่โคตรๆเลยเหม็นก็เหม็นเหมือนผลไม้ปีศาจเลยหรือไงเนี่ยคือ เฮ้ยมันทำอะไรอยู่วะไอเชสสั่งสอนมันดูหน่อยสิโอเคจัดไปเฮ้ยลูกน้องไปสิฮ่าตัวเปิดมาแน่โอกาสที่จะเลียแข้งเลียขาของข้ามาแล้วละไปเลยชาร์จไปด้วยความเร็วแสง เฮ้ยทำอะไรวะไอ้ตะบ้าไอ้อยู่ตรงนี้เอาไม้ของกูไปแดกกรอบ กินเข้าไป แมวมันซุปเปอร์เซย่าเปล่งพลังออกมาได้ ว้าว โอ้โห โอ้จับสัมผัสได้ด้วยโอ้ฟิวสะท้อนกลับ เฮือ พบ ตายละ เฮียเกิดอะไรขึ้นวะนี่ตกใจเลยแดกไปเลยอะเด๋เฮ้ยไอลีโอ โหนี่น่ะเหรอยาบ่มเพาะพลังนะรู้สึกดีเป็นบ้าเลยเหมือนได้กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าเลยละโอ้โหแบบนี้ต้อง test ของแล้วละให้ เฮ้ยหยุดโม้ได้แล้วสัตว์ไอ้กระเบือกเอ้ยมึงเจอไม้กูสักหน่อยฟาดหน้ามันให้เหมือนซีอิ๊วสักทีสิไปเลยทุกคน เฮ้ยมึงอะไปตายซะไปเอาไม้ของกูไปเด็กเอ้ยเอานี่ไปซะกูมีของดีมาแจกเฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยว เฮ้ยกระจอกหน้า เอาไปแดกซะเผื่อ เต็มเต็มท้องเลย โอ้ คือ เอ๊ะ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 กูแดกเลยฮ่าฮ่าเจ๋งเป้งไปเลยอัดจนปลิวหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ยไอเชสลูกน้องมึงอ่ะโดนกระทืบหมดแล้วนะตอนนี้ขี้แตกกันหมดแล้วถึงเวลาที่มึงนั้นจะต้องไปโชว์ของจริงให้มันดูแล้วละฮ่าฮ่าใช่แล้วละอย่าให้มันได้ใจเลยนะไปจัดการมันเลย ไม่ไหว กูยอมคือคุกเขาโอ้ลูกพี่ลีโอขอฝากตัวเป็นศิษย์หน่อยดีครับโอ้โห อ๋อจู่ๆก็ฝากตัวเป็นศิษย์เลยงั้นเหรอนี่โอ้โหเห็นพลังของลีโอแล้วจบเลยโอเคแล้วทุกคนก็ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบกันไปแล้วละนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนเม้นต์มาหน่อยว่าผมควรจะทำช่องสำรองดีหรือเปล่าผมจะได้เอาไว้พิจารณาทีหลังนะครับบางทีก็ในช่องสำรองนั้นอาจจะมีตอนรวมอยู่ก็ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็บ๊ายบายนานละ